ต้องซื้อ เค เอ็ม พัดด้วยนะ เหมียวจะเปิดได้หรือเปล่าเนี่ย ไปซื้อโทเค็นก่อน จริงๆต้องไปซื้อโทเค็นนั่นแหละนะ ซื้อ แล้วก็ใส่จำนวน เค เอ็ม ลงไปที่เรามีเนี่ยมันจะได้เท่าไหร่เนี่ย สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ เราจะได้ เค เอ็ม พัดเท่าไหร่อ่ะ ได้มา หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม เค เอ็ม นะ แล้วเราก็ เราอยากได้แค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ทำไงอ่ะ อ่ะ โอเค ไม่เป็นไร เราก็กดซื้อไปเลย เสร็จแล้วเขาก็จะให้เราใส่รายละเอียด เรื่องพิน ยืนยันพิน แล้วก็รอทำการ transaction สักครู่นะคะ ทีนี้เราก็จะมีเหรียญ เค เอ็ม แล้ว ซึ่งตอนนี้เขาทำให้เราทำง่ายขึ้นนะ โดยที่เรามากดแลกที่หน้าตู้กาชาปองได้เลย โดยที่เราไม่ต้องย้อนกลับไปที่ธนาคารอีกนะ ซึ่งมันก็สะดวกขึ้นนะในการแลก บางคนต้องแบบว่า ก่อนหน้านี้ต้องแบบเข้าที่ธนาคารแล้วก็ไปแลกมาให้เสร็จถึงจะมาเข้าตู้กาชาปอง แล้วก็กดสุ่มกาชาปองอีกนะ ซึ่งรอบนี้กาชาปองหรรษาของเรา ง่ายนิดเดียว เอาล่ะ ตอนนี้เราก็มี อยู่ทั้งหมด หนึ่งร้อย เก้าสิบสาม เค เอ็ม plus เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถ้างั้นเหมียวก็จะกดได้ทั้งหมดกี่รอบนะ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เหมียวจะกดได้ทั้งหมด เก้า ครั้งนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันแล้วกันว่า จะได้อะไรบ้างนะ กดไปทีละอันเลย อันแรกไปเลยนะ ยืนยัน ตื่นเต้นจัง กดครั้งแรกเลยนะเนี่ย เดี๋ยวเราจะกดให้ครบ สี่ ครั้งก่อนนะ แล้วอีก ห้า ครั้งนี้ก็คือกดแบบรวดไปเลยแล้วกัน ดูว่าจะได้อะไร เฮ้ย อยากได้เครื่องแต่งกายอะโน จะได้บ้างไหมนะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆมาลองสุ่มกันบ้างหรือยังอะเนาะ เฮ้ ไม่มีอะไรเลยเหรอ โอ้ my god ได้กล่อง เอส ซี พี มาหนึ่งกล่อง <laughs> เกลือสินะ อุ้ยดูเซิร์ฟเวอร์เขาได้กันแบบว่าได้ของดีมากเลยอ่ะ งั้นเดี๋ยวมาดูของเรากันดีกว่าว่าเราจะได้อะไร งั้นก็ อีกที เกลือแล้วหนึ่ง เหมียวจะกดได้ทั้งหมด เก้า ครั้งนะคะ อันนี้คือครั้งที่สอง ดูซิว่ายังจะเกลืออีกไหม เกลืออีกก็ไม่ไหวเด้อ ครั้งที่สองได้อะไร ก็ยังได้ เอส ซี พี <laughs> ไม่นะ เดี๋ยวต้องไปฟอกไตหรือเปล่าเนี่ย ช่วยด้วย ทุกคน กดสองเลยไป มาทีละหนึ่ง เนี่ยเขาเพิ่งเปิดได้กันไปอ่ะ เราอยากได้บ้าง ทำยังไงเนี่ย ทำไมเขาดวงดีกันจังเลยอ่ะ หรือเดี๋ยวจะไม่มีดวงกับกาชาปองเกลือนะ อันที่สาม ก็ยังเป็นกล่อง เอส ซี พี หนึ่งร้อยด้วยนะ ได้มากกว่านั้นก็ไม่ได้ด้วยนะ ได้หนึ่งร้อย <laughs> ช่วยด้วย กล่องที่สี่ หรือเราควรจะเปิดรวดเดียวเลยอะ กล่องที่สี่ได้อะไร หนึ่ง สอง สาม ก็ยังได้กล่อง เอส ซี พี สองร้อย นะ เดี๋ยวต่อไปเราจะเปิดแบบ รวดเดียวไปเลยห้ากล่อง แล้วค่อยไปเปิดดูกันว่าจะได้อะไร <laughs> เอ๊ะ ตอนนี้เหมียวเหลือเท่าไหร่แล้วเนี่ย มันไม่บอกด้วยอะ เมื่อกี้เหมียวเปิดไปสี่แล้ว เหมียวจะกดได้อีกห้าเนาะ โอเค เริ่ม หนึ่ง สอง โอ้ยตื่นเต้น เอ้ย ขอเหอะ อย่าเกลือเลยนะ มาแล้ว ไปดูแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม โอ้ย เกลือ <laughs> ก็จะจัดเลยครับ ทั้งหมดเก้ากล่อง สรุปแล้วก็คือฟอกไตนะฮะ เฮ้ย แต่ไม่เป็นไร เอส ซี พี เราสามารถเอาไปอัพตัวละครได้นะ ซึ่งว่าเดี๋ยวมันจะมีคลิปต่อไปที่เหมียวจะมาพาเพื่อนๆอัพตัวละครแน่นอนก็คือเราจะเริ่มเล่นไปพร้อมกัน แล้วก็ดูไปเลยว่าเหมียวทำอะไรบ้าง แล้วก็ยังไงฝากติดตามคลิป Dice Kingdom ด้วยนะคะ วันนี้เหมียวขอตัวลาไปฟอกไตก่อนนะ แล้วเราค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย